สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูยังอยู่ในหน่วยของอาหารดีมีประโยชน์ค่ะวันนี้คุณครู คิดค้นเมนูหนึ่งเมนูด้วยกันนะคะที่หวังว่าเมนูนี้จะต้องเป็นเมนูโปรดของเด็กๆแน่นอนค่ะนั่นก็คือไข่เจียวทรงเครื่องนั่นเองค่ะเรามาดูส่วนประกอบของไข่เจียวทรงเครื่องที่คุณครูนำมาในวันนี้นะคะ หนึ่งค่ะมีหมูสับแล้วก็ไข่ แน่นอนค่ะหมูสับแล้วก็ไข่เนี่ยให้สารอาหารทางด้านโปรตีนนะคะสอง อะไรรู้ไหมคะแครอท ของซอยอยู่ในสารอาหารประเภท ผักและ ผลไม้ก็คือเกลือแร่นั่นเองค่ะต่อไป ที่สามนะคะเด็กๆรู้ไหมคะนี่อะไรนี่คือน้ำมันพืชน้ำมันพืชอยู่ในสารอาหาร อะไรคะเด็กๆรู้ไหมโป อะไรคะไขมันนะคะไม่ใช่โปรตีนนะคะนี่คือไขมันนั่นเองค่ะต่อไป เด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวสวยอยู่ในสารอาหารอะไรสารอาหารทางคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ ต่อไปนี่ตะกร้าใหญ่เลยที่คุณครูนำมานะคะผลไม้ผลไม้อยู่ในประเภทวิตามินค่ะให้สารอาหารด้านวิตามินนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูไข่เจียวทรงเครื่อง มาดูส่วนประกอบต่างๆตรงนี้นะคะเป็นส่วนประกอบต่างๆก็คือพวก ซอสนะคะพวกสับพวกสิ่งปรุงรสต่างๆนะคะปรุงรสตามใจชอบของเด็กๆเลยนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะพาทำเลยนะคะ เราก็ตีไข่ลงไปนะคะ อ่าตีไข่ลงไปก่อนนะคะใส่เครื่องปรุงรสตามที่ คุณพ่อคุณแม่นะคะ จัดเตรียมไว้ให้เด็กๆเลยนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาของไข่เจียวทรงเครื่องของคุณครูจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะเอ๊ะคุณครูลืมใส่อะไรนะ โอ้ที่สำคัญก็คือผักนั่นเองใส่ผักก่อนลงไปนะคะ เอ๊เด็กๆชอบผักหรือเปล่าถ้าเด็กๆชอบผักก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ นี่แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหมูสับค่ะเราก็ใส่หมูสับลงไปจากนั้นเราก็ ตีไข่เลย เอ๊คุณครูกระแตลืมอะไรนะ คุณครูลืมอะไรโอ้นี่ไงกระทะลืมเลยนะคะ เราก็ เปิดไฟไว้รอเลยนะ แล้วก็ตีไข่ไปด้วย สิ่งสำคัญนี่คือ นี่ น้ำมันพืชนะคะใส่ไปเลยค่ะ นี่แล้วก็ตีไข่นะคะ น้ำมันได้ที่หรือยังเนาะ เด็กๆคะ เด็กๆสามารถทำเองได้นะคะ อยู่ที่บ้านเด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอาหารเมนูง่ายๆได้นะคะ รอดูนะคะว่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรในอาหารมื้อนี้ที่คุณครูกระแตนำมาฝากเด็กๆ ถ้าเด็กๆนะคะ ทำเองเด็กๆก็จะมีทักษะชีวิตนะคะ เอ๊ะน้ำมันคุณครูร้อนหรือยังนะ ไข่เจียวคุณครูจะได้ลงกระทะหรือยังนะ แล้วก็ตอบ ร้อนแล้วนะคะ ลองทดสอบดูนะคะว่าน้ำมันร้อนหรือยังเอ๊ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เด็กๆหลายคนคงไม่ชอบกินผัก แต่เมนูนี้คุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะต้องหันมากินผักแน่นอนเลยนะคะ เพราะเด็กเพราะผักที่คุณครูนำมาเนี่ยล้วนแต่เป็นผักที่ เด็กๆทานง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ขมนะคะ ทานง่ายเลยนะคะ อ้าวเราจะดูไข่เจียวของเรานะคะ น้ำมันร้อนแล้ว เทไข่ลงไปเลย ระวังนะคะ ระวังน้ำมันจะกระเด็นใส่ ถ้าเด็กๆทำเองหรือเด็กๆช่วยผู้ปกครองนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ เวลากระทะร้อนๆแล้วใส่ไข่ลงไปเนี่ย อาจจะมีการ กระเด็นของน้ำมันเกิดขึ้นได้นะคะ เรียบ โอ้ย น่ากินจังเลยค่ะ แล้วก็หอมด้วย น่ารับประทานมากเลยค่ะ หมูสับก็น่ากิน แครอทก็น่ากิน หอมซอยก็น่ากิน แล้วก็ที่สำคัญกลิ่นก็หอมด้วยค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่สุก ใกล้แล้ว วันนี้คุณครูเตรียมเมนูมาให้เด็กๆเลยนะ ดูชุดสิคะ ดูการแต่งกายสิคะ เป็นกุ๊กเลยวันนี้ กุ๊กครูแต่ หอมมาก หอมมาก เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวหมูสับก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ ไข่เจียวหมูสับของคุณครูในวันนี้ เราก็สามารถ กินกับข้าวสวยนะคะ แล้วก็ถ้าเด็กๆหลายคนไม่ชอบกินผลไม้แบบนี้นะคะ ครูแต่ก็จะมีน้ำนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านก็จะสามารถคั้นน้ำส้มคั้นให้เด็กๆทานได้นะคะ นี่ก็คือเมนูในวันนี้นะคะ เห็นไหมคะ เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ คุณครูกระแตเชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะคะ สามารถทานได้นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้เด็กๆเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้คุณครู ก็ต้องขอ ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจดูคุณครูกระแตในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ